เรียบร้อยแล้วครับผม ต้มยำขาหมู ชิ้นโตๆแซ่บๆนัวๆพร้อมเสิร์ฟครับผม สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาอีกแล้วครับ วันนี้จะทำเมนู ต้มยำขาหมูเครื่องพริกเผาครับผม ต้มยำขาหมูเครื่องพริกเผา เมื่อวานนี้ไปตลาดนัดมาครับผมซื้อขาหมูมา80 บาท คนกินมั่ง บริวารสี่ขากินมั่งครับผม ต้มให้เปื่อยเสร็จ นะครับเตรียมพร้อมที่จะต้มครับผม เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมากเลยครับก็ต้มยำทั่วไปครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชีฝรั่ง ใบกะเพราบ้านนะครับ เด็ดทั้งก้านเลยครับเพราะช่วงนี้หน้าแล้ง ใบไม่งามครับเด็ดทั้งก้านเลย ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะ เครื่องเผานะครับเราก็จะใช้หอมกระเทียมด้วยวันนี้จะใส่กระเทียมด้วย นะครับพริก 6-7 เม็ดแค่นี้ก็เผ็ดจี๊ดจ๊าดชื่นใจความเปรี้ยวเราก็จะใช้นี่เลยครับ น้ำมะขามเปียก โอเคครับเดี๋ยวไปคั่วเครื่องพริกเผาก่อนครับ เครื่องพริกเผาคั่ว ไม่มีคลิปนะครับผมเพื่อ ลดระยะ ของคลิปนะครับจะได้ไม่เยินเยอะเกินไป ครับผม คั่ว เครื่องเผานะครับ หอมกระเทียมพริกนะครับเราก็จะมาโขลก พอหยาบๆครับไม่ต้องแหลกครับผม ไม่ต้องแหลกครับ เราก็จะมาใส่ใน หม้อต้มยำที่เราเตรียมไว้เลยครับผม โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เอา หม้อต้มขาหมูนะครับที่เราใส่เครื่องต้มยำพริกเผาไว้แล้วเนี่ยครับ เอามา ตั้งไฟครับผม ตั้งไฟพร้อมเราก็ใส่ เครื่องเทศลงไปเลยครับเครื่องต้มยำ ข่าตะไคร้นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชีฝรั่ง ใส่ไปเลยครับผม ใส่แค่นี้ก็หอมแล้วครับผม ชีฝรั่งเราก็ปลูกเองครับ ใบเล็กๆอย่างเงี้ยหอมมาก หอมแล้วครับผม ขาหมูนิ่มๆต้มนานๆจนเปื่อยยุ่ยนะครับผม ชมกันต่อไปครับผม เราก็จะใส่มะขามเปียกเลยครับ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกครับผม ใส่มะขามเปียกไปเลย เปรี้ยวหอมหอมจากน้ำมะขามเปียกครับผม รอให้เดือดสักนิดนึงครับแล้วก็ชิมปรุงรสครับ เริ่มจะเดือดแล้วครับ หอมมากเลยครับ ตอนนี้เราก็ปรุงรสนะครับผม หลังจากที่เราใส่มะขามเปียกไปแล้วเราก็ปรุงรส ตัดเปรี้ยวครับผม ปรุงรสตามใจชอบนะครับผม เปรี้ยวมากน้อยขนาดไหน นะครับ ผมก็จะตัดด้วย น้ำตาลทรายเหมือนเดิมครับผม เนื่องจากว่า ไม่ใช้ผงชูรสครับ รอน้ำเดือดนิดนะครับผมข้างนอกลมแรงมากครับ ทำที่โล่งครับผม ครัวเปิดครับผม ครัวเปิดไม่ใช่ครัวปิดนะครับ เราก็ยังปรุงรส ชิมรสนะครับผม อร่อยแล้วนะครับผม แซ่บนัว แซ่บนัว จะมีความเปรี้ยวหอมเปรี้ยวจากมะขามเปียก ใส่น้ำปลาเพิ่มนิดนึง เรียบร้อยแล้วครับผม ปรุงรสเรียบร้อยเสร็จทุกขั้นตอนพร้อมเสิร์ฟครับผม ตักใส่ชาม ทานข้าวกันเลยครับผม จะรออะไร อร่อยชัวร์ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมตักใส่ชาม